สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ก็เป็นคืนที่ฝนตกนะครับ ฝนตกหน้าหนาวนี่ก็แปลกดีนะครับ ตอนนี้นะครับโอ๊ตอยู่ที่ ประตูช้างเผือกนะครับ ซึ่งก็มี decorate นะครับเป็นการตกแต่งนะครับ ประชาสัมพันธ์นะคะเป็นจุด local นะครับ สำหรับ ถ่ายรูปนะครับก็ น่ารักทีเดียวนะครับ ก็งานไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ซึ่งปีนี้นะครับจัดขึ้น วันที่ 4 ที่ 5 และที่ 6 นะครับ เดี๋ยวโอ๊ตจะพาไปชมนะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนนี้นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็แว้นนะครับ ตามโอ๊ตมาได้เลยนะครับ ครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ฝนก็ตกนะครับ ถนนเปียกแล้วก็อาจจะลื่นบ้างนะครับ วันนี้นะครับโอ๊ตเลือกมาถนนเส้นนี้นะครับ ถนนที่ตัดผ่าน วัดนะครับ ดับภัยด้วยนะครับ วัดดับภัย ซึ่งโอ๊ตเคยทำคลิปร้านอาหารเวเกเทเรียนนะครับ วันก่อนเนาะสำหรับ FC ที่เคยติดตามนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าเงียบนะครับ แล้วก็เย็นยะเยือกเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ เชียงใหม่นะครับ เชียงใหม่นะตอนนี้นะครับ อุณหภูมิก็ลดต่ำลงนะครับ ขนาดเมื่อเช้านี้นะครับโอ้โห โอ๊ตยัง ไม่ตื่นนอนแล้วก็เปิดมาดูว่ากี่องศาในเมือง 15 องศาก็ถือว่า เป็นอุณหภูมิที่ ต่ำมากนะครับ ถือว่าหนาวเลยทีเดียวนะครับนอนห่มผ้า ไม่อยากลุกเลยจากที่นอนเลยทีเดียว นะครับ โอ้ก็มาสายนิดนึงนะครับสำหรับ FC สายลุงพลนะครับ ก็น่าจะได้ไปท่องนะครับ หลายๆช่องนะครับ ยุทธภพเรียกหาค่านะครับ ก็ได้เป็นแอดมินหลายช่องด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับ ก็มีหลายๆประเด็นนะครับ หลายสิ่งเนาะ อันนี้ด้านหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นวัดพระสิงห์นะครับ ก็เหมือนกับว่า ได้คุยกันเนาะโอก็ไม่ได้ทำคลิป บ่อยมากนักนะครับ แล้วก็โอก็ไม่ได้ไลฟ์สดมาหลายวัน นี่นะครับ วัดพระสิงห์นะครับ วัดที่โอ๊ตเจอลุงพลเป็นครั้งแรกนะครับ ณค่ำคืนนี้นะครับโอ๊ตก็ถือว่าโอ๊ตได้มาเช็คเนาะ มา observe สถานที่นะคะว่า เป็นยังไงบ้างนะคะเพราะว่างานจะมีวัน ที่4ที่5และที่6นะครับแล้วก็ในยามค่ำคืนก็จะมีการแสดงดอกไม้นะครับ ด้วยเช่นกันนะครับ อากาศเย็นนะครับตอนนี้ ทุกอย่างอาจจะปิด หมดแล้วก็ได้นะครับณตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้ก็5 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ ในสองฝากฝั่งนะครับก็จะมีโรงแรมนะครับ เกิดขึ้นใหม่ๆเยอะเลยทีเดียวนะครับ ร้านน่ารักจังเลยนะครับ กลางวันกับกลางคืนนี่ก็แตกต่างกันมากเลยนะครับ ถึงแล้วนะครับโอ๊ตก็จะจอดรถ บริเวณนี้นะครับ อ้าวมีร้านนั่งกินด้วยหรือนี่ จอดรถบริเวณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ ร้านอาจจะ จอดตรงนี้ดีกว่านะครับแล้วก็เดินไปหรือว่ารถเปิด อ้าวถนน ไม่ได้ปิดนี่ครับถนนเปิดได้เนาะ อ๋อโอเคนะครับโอ๊ตขับรถย้อนศรนิดนึงนะครับ ถือว่าพา FC นะครับมา observe สถานที่แล้วกันนะครับ แอบมาดูนะครับว่ากลางคืนเป็นยังไงกันบ้างนะครับพรุ่งนี้ตอนกลางวันนะครับเราก็ นะครับจะได้มาชมกันนะครับพรุ่งนี้โอจะไลฟ์สดหรือว่าทำคลิป ด้วยนะครับ นี่ถึงแล้วนะครับ ก็จะมีร้านข้าวต้มปลาใช่ไหมครับนี่คือสวนสาธารณะสวนบวกหาดนะครับ แล้วก็ นี่นะครับตัวอย่างของขบวนรถบุพชาตินะครับ มีหลายคันทีเดียวนะครับแต่ว่า ด้วยสถานการณ์โควิดนะครับ ด้วยสถานการณ์โควิด อู้ช้างเผือก สวยจังนะครับคือทั้งหมดทั้งมวลที่เห็นเนี่ยนะครับก็จะประดับประดาด้วยดอกไม้สดด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับมีการประกวดแบบ เป็นแบบขบวนรถบุพชาตินะครับแต่ว่าปีนี้พิเศษก็คือจอดไว้อยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็คณะกรรมการนะครับก็จะมาให้คะแนน เป็นขบวนรถในแต่ละอำเภอแต่ละอำเภอไปนะครับแต่ว่าปกติแล้วนะครับ ขบวนรถบุพชาติเนี่ยจะ เป็นขบวนแห่นะครับ ขบวนแห่เริ่มตั้งแต่สะพาน เชิงสะพานนวรัตน์นะครับ ตั้งขบวนตั้งแต่สถานีรถไฟเชียงใหม่นะครับ ไปจนถึง ไปเรื่อยๆนะครับ จนมา จบที่ตรงนี้นะครับ รถก็จะขบวนเคลื่อนผ่านแล้วก็ในบริเวณนี้มาจอดที่บริเวณนี้เป็นจุดสิ้นสุดนะครับ แต่ว่านะครับในระหว่าง ในขบวนนะครับ ก็จะมีขบวนแบบว่า ชาวบ้านนะครับ ก็จะพร้อมใจมาเดินและสวมชุดสวยงาม มีการแสดงประเพณีวัฒนธรรมต่างๆนะครับ อันนี้ก็3อำเภอนะครับ เป็นอำเภอกัลยาณิวัฒนานะครับอำเภอดอยหล่อและอำเภอสะเมิงร่วมกันนะครับ ก็จะสวยงามนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับพรุ่งนี้โอจะมา โชว์นะครับ ทำคลิปโชว์ในส่วนของ รถขบวนที่จอดไว้อยู่แล้วนะครับ ก็จะมีการแสดงดอกไม้สดต่างๆ ว้าว น่ารักจังเลย เป็นนกฟลามิงโก้เนาะ ก็ ก่อนหน้านั้นนะครับ หลายอาทิตย์ทีเดียว ตรงด้านในเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการปรับตกแต่งโดยการแบบเซอร์ไพรส์นะครับ หลายๆวันมาเนี่ยครับก็คือปิดสแลมหมดเลยนะครับสแลมทึบ สีดำนะครับ เราจะไม่เห็นข้างในว่าตกแต่งยังไงเลยนะครับ ก็ เพิ่งมาเปิดวันนี้เนาะแล้วก็เปิดพิธีเปิดเมื่อเช้านี้นะครับ แต่ว่าโอ๊ตไม่ได้มาเนาะก็พรุ่งนี้เช้านะครับ หรือว่าช่วงกลางวันนะ โอ๊ตจะมาทำคลิปให้เนาะแล้วก็หรือว่าอาจจะไลฟ์สดนะครับ ถ้าเป็นขบวนแห่นี้โอ๊ตอยากจะไลฟ์สดเนาะเพราะว่ามันจะมีในส่วนของวงดุริยางค์แล้วก็ขบวนแห่ต่างๆ ที่สวยงามเลยทีเดียวนะครับ แต่ณตอนนี้นะครับโอ๊ตก็จะโชว์ให้เห็นในช่วงกลางคืนเนาะ สำหรับ FC นะครับที่อยากจะ ติดตามชมนะครับพรุ่งนี้นะครับ นี่ครับในฝากฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ ต้นไม้ดอกไม้ที่จัด สำหรับการประกวดนะครับ แล้วนะครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็น หลังจาก รถขบวนสุดท้ายนี้นะครับไปจนถึงหน้าโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพทางฝั่งด้านในนะครับ ก็จะเป็น ในส่วนของการร้านค้าขายสินค้าต่างๆนะครับ ของแต่ละอำเภอนะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับโอจะทำคลิปไปเยอะๆเลยนะครับจะเป็นแบ่งเป็นโซนนิ่งเนาะ โอ้โหอันนี้ก็เป็นในบอนไซนะครับ บอนไซหลากหลายนานาชนิดนะครับ โค้ชก็เป็นคนที่ชอบบอนไซนะครับแต่ที่บ้านโอ๊ตมีอยู่ต้นเดียวแต่ก็เลี้ยงมานานนะครับ10 กว่าปี มันไม่สวยถึงขั้นประกวดหรอกนะครับแต่ว่าภาคภูมิใจนะครับที่เลี้ยงมันไว้นานแล้วก็มันยังมีชีวิตอยู่นะครับไม่ได้ดูแลอะไรมากเลยนะครับบอนไซอ่ะแต่ว่ามันมีความอดทนนะครับ นี่นะครับสวยไหมครับ โอก็อาจจะ observe สถานที่ไว้เฉยๆนะครับอาจจะไม่ได้ ให้ชมรายละเอียดอะไรมากนักนะไลฟ์และนะคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปเบาๆเนาะสำหรับพรุ่งนี้เดี๋ยวโอจะจัดเต็มเลยนะครับ แล้วจะให้ FC ได้เห็นนะครับ ขบวนรถ ที่สวยงามเหล่านี้นะครับในตอนกลางวันนะครับ และก็ ในช่วง ก็จะทำคลิปไปก่อนเนาะแล้วก็มาไลฟ์สดในช่วงเย็นละกันเนาะ สวยงามนะคะวิจิตรการตาคืองานละเอียดมากเลยนะครับ งานละเอียดมากนะครับในแต่ละขบวนก็สังเกตได้เลยนะครับแบบ คงต้องใช้เวลาในการทำนานพอสมควรนะครับนานหลายวันแล้วก็ที่สำคัญคือต้องใช้นะครับคนนะครับ จำนวนเยอะมากนะครับกว่าจะเสร็จแต่ละลำแต่ละขบวนรถเนี่ยนะครับก็ต้องใช้นะครับ อาสาสมัครนะครับแล้วก็ ช่วยกัน ประดิษฐ์นะครับประดอย รายละเอียดต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งละเอียดมากนะครับ ดูสิครับโอ้โห กว่าจะได้มาแต่ละช่อแต่ละชั้นนะครับ ขบวนรถต่างๆนะคะก็จะบอกถึงเรื่องราวนะครับ อันนี้ก็เป็นอักษรล้านนานะครับ ในส่วนของด้านในนี้นะครับ ด้านในของ สวนสาธารณะ หนองบวกหัก หาดแห่งนี้นะครับด้านในก็จะมีการจัดแสดงโชว์ไม้ดอกไม้ประดับเป็นสวนสาธารณะนะครับพักผ่อนหย่อนใจเป็นสวนหย่อมเยอะแยะมากมายและสามารถนะครับโอ๊ตกับแม่นะครับ ยังชอบมานอนเล่นเลยนะครับในวันที่เราอยากพักผ่อนเนาะ ก็จะมีร่มเงา มีอะไรเยอะแยะแต่ตอนนี้ปิดนะครับโอ๊ตไม่สามารถเข้าไปด้านในได้เนาะ ก็เดี๋ยวไว้มาชมกันอีกทีนึงนะครับวันพรุ่งนี้นะครับ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปที่ observe นะครับ ดูสถานที่ไว้ก่อนนะครับสำหรับ FC มาดูช่วงกลางวันนะครับ ก็จะสวยแล้วก็จะเห็นความละเอียดแล้วก็สีสันที่ชัดเจนมากกว่าในยามค่ำคืนแบบนี้นะครับ ก็จะมีประชาชน ก็งานแบบนี้นะครับ ก็จะมีจัดทุกๆปีนะครับ วันเสาร์แรกนะครับ ของ ทุกๆปีนะครับ เสาร์แรก ของเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ของในแต่ละปีนะครับ ปีหน้าก็สถานการณ์โควิดก็คง คลี่คลายลงนะครับ ปีนี้นะครับ ก็ยังดีนะครับที่จัดนะครับ แต่ปีที่แล้วไม่มีนะครับ เพราะว่าสถานการณ์โควิดปีที่ผ่านมาไม่มีเนาะ แต่ปีนี้ก็ ถือว่าโชคดีนะครับ ที่เราจะได้เห็นขบวน ยังมีขบวนแห่ ขบวนรถบุปผชาติแบบนี้อยู่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้โอ๊ตก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วกลับมาชมคลิปสำหรับพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นคลิปเบาๆนะครับ แนะนำ observe สถานที่ก่อนเนาะแล้วพรุ่งนี้นะครับ โอ๊ตจะ ทำคลิปเพิ่มแล้วก็มีการไลฟ์สดนะครับในช่วงเย็นเนาะ ที่ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินนะครับ จะได้เห็นสีสันในช่วงกลางวันได้อย่างชัดเจนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ติดกระดิ่งแจ้งเตือนและรับชมโฆษณาช่องโอ๊ตด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity